สวัสดีครับ ผมนายนราวิชญ์ อินยศนะครับ รหัสนักศึกษา หกห้าศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดสี่หนึ่ง ครับ จะมา present ตัวของ RRT Star Algorithm นะครับ โดย present นี้จะเป็นงานเกี่ยวกับตัวของโปรเจกต์ตัวของวิชา สองเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ โดยตัวของอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ เราจะมี Simulation ที่เป็นตัวของ Coppelia Sim แล้วก็ใช้ตัวเป็นใช้ภาษาเป็นภาษา Lua ครับ แล้วก็จะมีตัวของ tool อีกอันหนึ่งที่ใช้ในการทำ mapping หรือทำ RRT Star ตัวของ Path Planning ครับ จะเป็นตัว วี เอส Code แล้วก็ใช้ภาษาของ Python ครับ โดยตัวของในตัวส่วนถัดมานะครับ จะเป็นตัวของ scene ครับ scene นี้จะเป็นตัวของได้ inspire มาจากบ้านบ้านในฝันครับ ที่มีขนาดห้าคูณห้าครับ โดยจะมีห้องน้ำอยู่มุมซ้ายครับ มีกำแพงสีดำแล้วก็มีเก้าอี้สำหรับอ่านหนังสือครับนี่ตรงนี้คือชั้นอ่านหนังสือครับ โดยบ้านในฝันของเราจะไม่มีทีวีครับ เพราะว่าคนในยุคสมัยนี้เขาส่วนใหญ่เขาก็เล่นมือถือโทรศัพท์หมดครับ ก็จะมีมุมให้นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็เป็นเสื้อผ้าตรงกลางห้องครับ โดยจะเห็นได้ว่า scene นี้จะไม่มีตัวของประตูครับเพราะว่าเราเป็นคน introvert ครับ เราเลยไม่อยากออกไปไหนครับ เราจะมีหุ่นเป็นหุ่นเดินตามเส้นอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ในส่วนถัดมานะครับ ตัวที่เป็นตัวของการทำ mapping ครับ เราจะมีกำหนดต่างๆครับ อนุญาต ในส่วนแรกนะครับ เราจะมีตัวของกำหนดขนาดตัวของขอบเขต map ครับ แล้วก็กำหนดขนาดความละเอียดของตัวของเซลล์ แล้วก็ความน่าจะเป็นของที่เป็นตัวของฟรีหรือเป็นของ occlude นะครับ โดยเราจะมีกำหนดด้วยตัวของเซนเซอร์ว่าจะมี max distance เท่าไหร่ แล้วก็อัปเดต grid เมื่อชนไหม มีตัวของพารามิเตอร์ที่กำหนดขนาดของหุ่นครับ ว่าจะมีขนาดไซส์เท่าไหร่ แล้วก็ขนาดกราฟที่จะขึ้นตัวของแสดงผล real time ว่าตัวนี้ map เป็นยังไงครับ แล้วก็ เก็บตัวของชื่อไฟล์ที่เราจะเก็บไฟล์ส่วนแรกจะเป็นไฟล์ที่เป็น Data ตัวของพิกัดของหุ่น แล้วก็ตัวของเซนเซอร์ครับ แล้วก็ โอ ซี จี เอ็ม อันนี้เป็นไฟล์ ซี เอส วี ที่เก็บตัวของ map ครับ โดยเริ่มต้นเราจะให้ตัวโค้ดนี้จะเชื่อมต่อกับตัวของ Coppelia Sim จากตัวของ แซด เอ็ม คิว Remote เอ พี ไอ ครับ โดย Matrix ตัวนี้เราจะให้มัน return ตัวของ Rotation Matrix ของเซนเซอร์ในเฟรมตัวของ Sensor Base ครับ ในส่วนถัดมาเราก็จะกำหนดตัวของขนาด ตัวของช่องเซลล์ครับว่าจะใช้กี่เซลล์ แล้วก็ ให้ initial ตัวของแต่ละเซลล์ของเรามีตัวของ prob ที่เท่ากันครับ ในส่วนถัดมาฟังก์ชันนี้จะทำการแปลงตัวของพิกัดโลกเป็นตัวของ index grid ครับ แล้วก็ตรวจสอบฟังก์ชันถัดมาครับจะเป็นฟังก์ชันที่ตรวจสอบว่า index นี้อยู่ใน bounding ตัวของ grid หรือไม่ครับ ในส่วนถัดมานะครับจะเป็นตัวของ มาทำตัวนี้ครับ จะเป็น ตัวของฟังก์ชันที่ใช้ตรวจสอบตัวของเส้นครับว่าเส้นนี้ผ่านเซลล์ไหนบ้าง จะมีตัวของ plot line low ก็คือใช้สำหรับตัวของ ตัวเส้นที่มี slope ต่ำน้อยกว่า หนึ่ง แล้วก็ plot line high ก็คือตัวของเส้นที่มี slope มากกว่าเท่ากับ หนึ่ง ครับ ฟังก์ชันถัดมาครับจะเป็นตัวของฟังก์ชันที่แปลงแปลงตัวของ point cloud ให้เป็นตัวของระยะแล้วก็ตัวของมุมครับ ส่วนฟังก์ชันถัดมาครับจะเป็นฟังก์ชันที่ จะ integrate ตัวของ สอง เซนเซอร์ แล้วก็แปลงเป็นตัวของระยะแล้วก็ตัวของมุมครับ ฟังก์ชันถัดมาจะเป็นตัวของ return ตัวของ array ที่เป็นตัวของสิ่งกีดขวางครับ โดยในส่วนถัดมาเราจะให้สร้างตัวของกราฟของเราขึ้นมาอีกทีครับ โดยจะมีฟังก์ชันถัดไปก็คือฟังก์ชันการสร้างตัวของหุ่นยนต์ครับ เป็นรูปเสียเป็นรูปสามเหลี่ยมอยู่ในขึ้นอยู่ในตัวของ ตัวของกราฟครับ โดยส่วนถัดมาก็คือจะเป็นตัวฟังก์ชันที่อัปเดตตัวของ หุ่นยนต์ว่าตอนนี้หันหน้าหัวเป็นยังไงเป็นยังไงอยู่พิกัดไหนแล้วครับ โดยฟังก์ชันถัดไปครับเป็นฟังก์ชันที่รวมเซนเซอร์ โดยตัวของหุ่นยนต์ของเราครับจะมีเรดาร์อยู่ครับ ซึ่งเรดาร์ของหุ่นยนต์ของเราจะมีหลาย ๆ เส้นครับ เราต้องทำฟังก์ชันที่มา เดี๋ยวขออนุญาตลอง run ครับ จะเห็นว่าเป็นเส้นเยอะ ๆ อย่างเงี้ยครับ เราต้องรวมตัวของ ให้รวมตัวของเลเซอร์ตัวพวกนี้ให้อยู่ใน array เดียวกันครับ ส่วนถัดมานะครับเป็นฟังก์ชันที่ใช้ตัวของ initial ตัวของ animation ตัวของ matplot เฉยๆครับ ฟังก์ชันถัดมาก็คือฟังก์ชันอัปเดตตัวของ matplot ครับ โดยเริ่มต้นของเราจะ ดึงค่าพิกัดตัวของหุ่นยนต์มา แล้วก็ ดึงค่าตัวของ orientation มาด้วยครับ แล้วเราก็มาให้เอาค่าพวกนี้มาเข้าตัวแต่ละตัวของตัวแปรครับ แล้วก็ จะดึงตัวของค่า point แต่ละ แต่ละจุด เอ้ยของขออภัยครับ ค่า point ของแต่ละเซนเซอร์มาอีกทีครับ โดยโดยเราได้ค่า point ของแต่ละเซนเซอร์มา เราก็มา integrate ตัวของเซนเซอร์ อีกทีครับ แล้วก็เราเราเมื่อเราได้ตัวของระยะแล้วตัวของมุมมาแล้วใช่ไหมครับ เราก็เอามา ทำตัวของ โอ ซี จี เอ็ม ครับ และอันสุดท้ายตรงนี้ก็คืออัปเดตตัวของ pose ของหุ่นยนต์อีกทีครับ โดยฟังก์ชันถัดไปก็คือฟังก์ชันตัวของ export ตัว โอ ซี จี เอ็ม ครับ โดยจะ export ให้เป็นตัวในรูปของไฟล์ ซี เอส วี ครับ โดยเราจะลองเริ่มรันดูนะครับ นะครับ จะเห็นได้ว่าหุ่นพยายามจะเดินตามเส้นนะครับ แล้วก็จะมีการทำ map ไปด้วยครับ ซึ่งด้วยการปรับตัวของ ตัวพารามิเตอร์ตัวของ simulation ให้อยู่ที่ ดี ที อยู่ที่ ห้าสิบ millisec ครับมันเลยทำให้หุ่นเคลื่อนที่ช้า แล้วก็ถ้าเพิ่มไปมากกว่านี้จะมีโอกาสที่หุ่นเดินทะลุเส้นไปแล้วทำให้แบบการทำ map มีค่าความคลาดเคลื่อนมากขึ้นครับ โดยสมมุติว่าเราได้ตัวของ map มาแล้วนะครับ เราจะเอามาเข้าตัวของ RRT Star ครับ โดยเริ่มต้นเราจะมากำหนดตัวของเป็นหนึ่งนะครับ เราจะมากำหนดตัวของพารามิเตอร์ตอนช่วงแรกก็คือขนาดของ map ครับ แล้วก็มาหาทำ อาร์ โอ ไอ ตัวของขนาดอ่าขออภัยครับ โดยตัว โอ ซี เอ็ม ที่เราได้จาก ซี เอส วี ที่เราจากโค้ดก่อนหน้านะครับ มันจะมีความคลาดเคลื่อนตัวของอ่าระยะทางครับทำให้เราต้องมาทำตัวของ อาร์ โอ ไอ เพื่อให้มันสอดคล้องกัน ซึ่งขนาดของโลกเรามันอยู่ที่ห้าคูณห้านะครับ แต่ใน map ตัว Data ที่เราได้มามันพิกัดมันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ประมาณนี้ครับ เราเลยต้องมาแปลงตัวของ อาร์ โอ ไอ เพื่อให้มันสอดคล้องกันนะครับ แล้วในส่วนถัดมาครับ เป็นตัวของปรับพารามิเตอร์ตัวของ ซี เอส วี path ครับ ในการดึงตัวของ map โอ ซี จี เอ็ม มา แล้วก็กำหนดความน่าจะเป็นที่ว่าตรงไหนคือฟรี ตรงไหนคือ unknown ครับ แล้วก็มีมีตัวของพารามิเตอร์ที่กำหนดว่าจะให้หุ่นเดินผ่านตัวของที่เป็น unknown หรือไม่ครับ ในส่วนถัดมาครับจะเป็นตัวของกำหนดตัวของขนาดของหุ่น แล้วก็กำหนดตัวของ Go Detect Go Radius ครับ ที่บอกว่า node node จะคลาดเคลื่อน node ที่ทำจาก RRT Star จะคลาดเคลื่อนกับตัวของ ตัวของ Goal ได้มากเท่าไหร่ครับ ในส่วนถัดมาเป็นตัวของพารามิเตอร์ที่ใช้สำหรับการ search ครับ จะเป็น max distance ว่า node จะไปได้ไกลระยะสุดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ search area เท่าไหร่ครับ แล้วก็ตัวของ interval millisec สองตัวนี้ก็คือใช้สำหรับตัวของ animation เฉยๆครับ ในส่วนถัดมาให้เป็นการกำหนดตัวของพารามิเตอร์หุ่นยนต์ว่าจะมีขนาดล้อเท่าไหร่ ความความกว้างของระยะห่างระหว่างล้อสองข้างมีขนาดเท่าไหร่ แล้วก็ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับ โดยเริ่มต้นมาเราจะให้โหลดตัวของไฟล์ ซี เอส วี มาเพื่ออ่านตัวของ map ครับ ในส่วนถัดมาครับ เราจะมาสร้างตัวของ node ที่เป็น RRT ครับ แล้วก็เราฟังก์ชันถัดมาครับ เราจะมาตรวจสอบว่าตัวของ index อยู่ใน bounding ตัวของ grid grid map ไหมครับ ในฟังก์ชันถัดมาครับจะแปลงตัวของพิกัดโลกก็เป็นพิกัดของบน grid map ครับ ฟังก์ชันถัดมาก็คือแปลงตัวของพิกัดตรงตัว grid map เป็นพิกัดโลกเข้าไปอีกทีครับ ฟังก์ชันถัดมาก็คือฟังก์ชันที่ทำตัวของแปลงพิกัดโลกเป็น index ใน grid map ครับ ฟังก์ชันถัดมาก็คือเป็นฟังก์ชันที่สุ่มตัวของ node node ในตัว เป็นฟังก์ชันสุ่ม node ในตัวของ RRT star ครับ แล้วฟังก์ชันถัดมาก็คือฟังก์ชันในการหา node ว่าตัว node ตัวนี้ใกล้กับ node ตัวไหนมากที่สุดครับ โดยฟังก์ชันถัดมาครับจะเป็นตัวของเช็คว่า เป็นฟังก์ชันนี้จะมาเอามาใช้ตอนหาเส้นเส้นระหว่าง node ครับว่า node ตัวนี้ผ่านมีผ่านอ่าขออภัยครับ node ตัวนี้ node สองตัวจะมีมีเส้นผ่านกันใช่ไหมครับจะผ่านตัวของเซลล์ไหนบ้าง แล้วเซลล์ตรงนั้นมีตัวของ obstacle มากั้นมาอีกทีครับ โดยตัวตัวของมาทำลายเราจะมาใช้ในตัวของฟังก์ชันนี้ครับ เพื่อตรวจสอบว่าในเส้นทางระหว่าง node สอง node มี obstacle อะไรขวางกั้นมันไหมครับ ในส่วนถัดมาครับเราจะเป็นฟังก์ชันที่ใช้สำหรับตัวของอ่า bounding ตัวของ node หนึ่งกับ node สองว่า distance ของมันไปได้มากสุดเท่าไหร่ครับ ฟังก์ชันถัดมาครับเป็นอ่าเป็นฟังก์ชันที่ใช้สร้างเส้นทางจาก node node เป้าหมายไปยัง node start จุด node start ครับ ฟังก์ชันถัดมาครับจะเป็นตัวของสร้างหุ่นยนต์เฉยๆครับ แล้วก็ฟังก์ชันถัดมาครับเป็นตัวของ sampling ตัวตำแหน่งตำแหน่งที่ถือว่าเป็นตัวพื้นที่ว่างเปล่าครับ ที่สามารถหุ่นสามารถไปได้ครับ ฟังก์ชันถัดมาก็คือฟังก์ชันเลื่อนพิกัดไปยังเซลล์ที่ ที่หุ่นสามารถไปได้ที่ใกล้สุดครับ ฟังก์ชันถัดมาก็เป็นฟังก์ชันสำหรับตัวของ warp ตัวมุมให้อยู่ในช่วงลบพายถึงพายครับ ฟังก์ชันถัดมาครับก็คือฟังก์ชัน resampling ตัวของเส้นระหว่าง node ครับ โดยส่วนถัดมาครับจะเป็นตัวของ class class pure pursuit follower ครับ เป็นสลับเป็นคลาสสำหรับให้หุ่นยนต์เดินตามเส้นครับ โดยเริ่มต้นเราในฟังก์ชัน initial เราจะมีสร้างตัวของตัวแปรเริ่มต้นไว้ครับ แล้วก็ฟังก์ชันถัดมาจะเป็นกำหนดตัวของเส้นทางครับ ฟังก์ชันอีกอันนึงก็เป็นฟังก์ชันสำหรับเช็คว่าเรามีเส้นทางให้ตัวของคาร์ดนี้ไหมครับ แล้วฟังก์ชันถัดไปก็คือหา index ตัวของ segment ที่ใกล้กับตัวของ point มากที่สุดครับ โดยฟังก์ชันถัดไปก็คือหาระยะเป้าหมายที่อยู่ในระยะตัวของ look ahead จาก point เริ่มเริ่มต้นของหุ่นครับ โดยเริ่มต้นเราจะให้ตัวของโค้ดนี้เชื่อมต่อกับตัวของเอ่อตัว Copilot Sim ครับ แล้วก็ให้เริ่ม simulation ครับ โดยจะเอาดึงค่าตำแหน่งปัจจุบันแล้วองศาปัจจุบันของหุ่นครับ แล้วก็แปลงเป็นพิกัดตัวของในตัวของ Grid Map ครับ แล้วเราเอาค่าพวกนั้นมาให้กับมาพอตอยู่ในตัวของกราฟของเราอีกทีครับ แล้วก็เราจะมีฟังก์ชันในการสุ่มตัวของ goal อยู่ที่อยู่ในพื้นที่ฟรีที่หุ่นสามารถไปได้ครับ โดยจะไม่อยู่นอก map หรืออยู่ในตัวของพื้นที่ที่หุ่นไม่สามารถเคลื่อนที่ไปได้ครับ โดยในส่วนถัดมาเราก็จะเป็นส่วนในการวาดตัวของพล็อตกราฟตัวหุ่นยนต์ของเราแล้วก็ goal แล้วก็ตัวของ โอ ซี จี เอ็ม Map ของเราครับ โดยเราจะมีฟังก์ชันใหญ่ที่เป็นตัวของอัปเดตอันนี้จะใช้เป็นตัวสำหรับตัวอัปเดตแต่ละเฟรมครับ โดยเริ่มต้นเราจะดึงตัวของ position แล้วก็ orientation ตัวของหุ่นยนต์มาครับ แล้วก็แปลง แปลงอยู่ในตัวของพิกัดของ Grid Map ครับ แล้วก็วาดหุ่นแล้วก็ทำทำ loop ตัวของ ตัวของ อาร์ ที ที อาร์ ที ที Star ครับ โดยจะเริ่มแรกเราจะสุ่มตัวของ node เริ่มต้นมาครับ แล้วก็หาว่า node ตัวนี้ใกล้กับ node ตัวไหนมากที่สุดครับ แล้วก็ถ้ามันแล้วก็ bounding ตัวของระยะว่า ไม่ให้ node ตัวนี้กับ node ตัวถัดไปมีระยะเกินมากกว่านี้ครับ ตัวของ max distance ครับ แล้วก็เก็บ node ตัวใหม่ไว้ครับ โดยถ้าเราเราโดยเราต้องมีการเช็คว่าระหว่างสอง node นั้นมีมีอะไรขวางกั้นมันอยู่หรือเปล่าครับ ถ้าถ้ามันมีมีอะไรขวางกั้นมันอยู่ มันจะข้าม node ตัวปัจจุบันไปครับ แล้วก็โค้ดพวกนี้ก็คือใช้สำหรับการหาว่า node ตัวไหนมีระยะใกล้ที่สุด แล้วก็ให้เชื่อมต่อระหว่าง node นั้นครับ โดยถ้าโดยโค้ดพวกนี้ครับ จะเป็นโค้ดสำหรับทำตัวของ อาร์ ที ที อาร์ ที ที Star ครับ โดยให้ทำ path หา path ที่ระยะหา path จากจุด start ไป goal ให้ใกล้ที่สุดครับ โดยแล้วถ้าเราได้ path มาแล้วครับ เราจะเอาค่าพวกนี้ไป เอา ค่า start และ goal ไว้เข้าตัวของ ขอไปครับ เอาค่า path ที่เราได้ครับไปเข้าตัวของ pure pure pussy เอ่อ follower ครับ โดยเราจะตอนแรกถ้าเราถึง goal เราเราจะให้หุ่นหยุดครับ โดยมี tolerance เป็น มีค่าพารามิเตอร์ที่เป็น tolerance อยู่ครับ โดยเราจะให้หุ่นยนต์ของเราเดินตามเส้นไป แล้วก็ไปสั่งตัวของ เรามีค่าตัวของค่าความเร็ว แล้วก็ไปสั่งหุ่นในตัวของ simulation อีกทีครับ โดยที่ อนุญาตนะครับ เราจะมี หน้าตาแบบคล้ายๆกันครับ โดยเราจะให้เริ่มต้นโดยการ หุ่นเราจะอยู่กับที่ไว้ก่อนครับ โดย สั่งตัวของมอเตอร์ให้เป็นมอเตอร์ซ้ายมอเตอร์ขวาให้เป็นศูนย์ครับ แล้วเราก็จะมีตัวของ จะ run โค้ดตัวนี้ครับ โดยเราจะให้มันเห็น ตัวของโค้ดเราจะให้จุดสตาร์ทเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ แล้วก็ goal ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราจะให้ตัวของ RTT Star ของเราสร้าง node แบบ random ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเจอตัวของ goal ครับ แล้วก็ให้ ตัวหุ่นยนต์ ถ้ามันเจอ goal แล้วเรามันจะสร้างเส้นทางที่ใกล้ที่สุดที่มันสามารถไปได้ครับ แล้วก็ให้หุ่นยนต์ตามตัวของ อ่าตัวของ path ของมันไปครับ เดี๋ยวลอง run อีกทีครับ รอตัวของ simulation reset แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ node มันจะพยายามไปหาเส้นทางไปเรื่อยๆครับ โดยที่ มันจะไม่มีแบบ cross ข้ามระหว่างตัวของกำแพงไปอีกทีครับ จะเห็นได้ว่าหุ่นยนต์จะเดินตามพยายามเดินตามเส้นไปแล้วก็ ไปถึงจุดจุดหมายแล้วก็หยุดอยู่ครับ นี่ครับ โดยตัวของ RTT Star จะเป็น Path Planning ที่พยายาม optimize ตัวของ ตัว node ให้มันเป็นเส้นทางที่ใกล้ที่สุดครับ โดยตัวของ จะเห็นได้ว่าตัวของจะมีพารามิเตอร์ที่เรากำหนดไว้ก็คือ ตัว allow unknown ครับ มันจะคือ ถ้าปรับเป็น false หุ่นของเราจะไม่ ไม่เคลื่อนที่ไปที่ จะตัว RTT Star จะไม่ ทำผ่านไปที่ตัวของ unknown ครับนี่ครับ มันจะไม่ทับตัวของ unknown ตรงนี้ ทำให้หุ่นจะไปพื้นที่ที่ฟรีครับ เป็นพื้นที่ที่ที่มันรู้ map อยู่แล้ว ถ้าเราปรับตัวของ allow unknown เป็น true มันจะให้หุ่นตัว RTT Star ของเราจะทับตัวของ unknown พวกนี้ไปได้ครับ แต่จะไม่ทับตัวของที่เป็นตัวของกำแพงที่เป็น obstacle ครับ โดย Presentation นี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ